สวัสดีจ้า ยายทิพย์คือเก่าคือเดิม มื้อนี้บ่ได้อยู่ในสวนกล้วยสวนบักม่วงเด้อ มื้อนี้อยู่ในสวนดอกไม้จ้ะ เพี้ย ดอกไม้งามงาม ยายทิพย์สะออน บ่ได้เข้าไปเก็บบักม่วง บ่ได้เข้าไปตัดกล้วยคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้มา มาสวนดอกไม้เด้อ ดอกไม้งามงามเอามาฝากพี่ฝากน้อง ต้อนพี่ต้อนน้องฝากพี่น้องซุผู้ซุคนนั่นล่ะจ้า เอามาให้เบิ่งให้ชมนำกัน ดอกไม้สวยสวยงามงามเบิ่งแหน่ ดอกไม้จั่งใดซะมางามกะด้อกะเดี้ยแท้จ้า เบิ่งพี่น้อง ดอกอันนี้เพิ่นเอิ้นดอกบานชื่นเด้อ เขาเรียกดอกบานชื่นนะคะ เนี่ย ดอกบานชื่นสีชมพู สีชมพูหวานแหวว สีชมพูอ่องต่องอยู่จ้าพี่น้อง งามคักงามแน่มา ผู้ใดอยากได้ดอกไม้มักเบิ่งดอกไม้ก็มาเบิ่งนำกัน งามบ่พี่น้อง งามงาม ดอกไม้สวยสวยดอกไม้งามงาม มีแต่ดอกงามงามพี่น้องเบิ่ง หมู่เจ้ามักคือฉันบ่จ้า ฉันล่ะมักดอกไม้เพี้ย เพี้ย คนบ่งามส่ำดอกไม้ก็เบิ่งดอกไม้เอาเด้อพี่น้องเด้อ เพี้ย ดอกไม้สวยสวย ดอกไม้สวยสวย ดอกไม้งามงาม มีแต่ดอกโตโต มีแต่ดอกใหญ่ใหญ่ สีชมพูนี่แฮ่งงามคักงามแน่จ้ะพี่น้อง สีชมพูงามงามเบิ่งแหน่ โอ้ย ออนซอนเนาะพี่น้องเนาะ งามหลายงามคักงามแน่ พามาเที่ยวชมสวนดอกไม้จ้า อันนี้ก็สี อันนี้สีบานเย็นจ้ะ สีบานเย็นเด้อนี่ งามหลายเพี้ย เขาเจ้าก็มาถ่ายรูปคือกันกับแม่ยายทิพย์ล่ะ ดอกไม้เมืองหนาวจ้า ดอกไม้สวยสวย
สวยจริงเนาะ
เขาเจ้าก็ถ่ายรูปคือกัน มีแต่ผู้มาถ่ายรูปใส่ดอกไม้ งามงามพี่น้อง พาไปเบิ่งทางพี้แฮ่งงามคัก ดอกใหญ่ใหญ่ดอกสวยสวยจ้า เพี้ยดอกใหญ่ใหญ่ดอกสวยสวยดอกงามงาม อันนี้เขาเรียกดอกบานชื่นจ้า เพี้ยลาย ดอกนี้ก็งามจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นพันธุ์หนึ่งอีกจ้ะ บานชื่นคือกันเด้อนี่ อันนี้ก็บานชื่นคือกัน สวยสวย เป็นพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่ง หน้าหนาวมีแต่ดอกไม้ให้เบิ่งให้ชมจ้ะ หน้าหนาวมีแต่ดอกไม้ให้เบิ่งให้ชม อือ ดอกไม้อันนี้บ่หอมเด้อจ้าเด้อ เพิ่นงามซื่อซื่อ เป็นดอกไม้ เป็นเดือนเดือนจ้ะ บ่เหี่ยว เป็นเดือนเลย เพี้ย สวยๆงามๆ โอ้ย ทางนี้งามคักพี่น้อง สีแดงอ่องตองอยู่ มีไผมักดอกไม้นำยายทิพย์บ่จ้า เอามาฝากจ้า เอามาฝาก
ถ่ายมาจากตรงนั้นน่ะ พี่อ้วนยืนพี่อ้วนนั่งถ่าย
ดอกสวยๆ ดอกใหญ่
พี่อ้วนหัวใจกำลัง
ๆงามๆ
พี่อ้วน
เขาเจ้าก็มาชมดอกไม้คือกันจ้าพี่น้องเนี่ย มานำกันนั่นล่ะมาชมดอกไม้นำกัน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย